สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Figuarts Zero Time Machine ครับ
คนรูปร่างแบบนี้ ใจ คน พอใช่ไหม ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการรอ
โอ้ในกล่องมีแบบรูปของ Time Machine ด้วยนะ
ก็เจ็บกลับมาทุกที
อ๋อ Doraemon ถอดขาออกได้ อันนี้ก็จะเป็น ข้างในนะฮะของกล่องที่เขาแถมมาให้ด้วย นี่ก็จะเป็น Time Machine นะฮะ โอ้อันนี้ปิด ขยับได้นะฮะเนี่ย
เรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัย
อ้าวหลุดได้ด้วย
ไม่มีใคร
<laughs> ไม่ได้แค่ขยับได้แต่หลุดได้ด้วยนะครับ
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
อ๋อ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เป็นงงๆเดี๋ยวนะ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
มี3ตัวนี้ที่ขยับได้แล้วก็แต่แกนอันนี้ขยับไม่ได้นะฮะ มันฟิกไว้อะ
สักที่ใครสักคนที่มี
แล้วก็ขา
ที่ตรงกัน ที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ถอดออกได้ด้วย ไอ้ตัวหัวไม้ขีดเนี่ย โอ้นี่เอาออกไม่ได้ด้วย งั้นก็ต้องอัญเชิญ Doraemon แล้วแหละ นี่ Doraemon ฮะ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ก็วิธีเก็บนะฮะง่ายๆดึงไอ้ตัวเนี้ยออกไอ้ตัวนี้ดึงออกได้ครับเช็คแล้ว ตอนแรกนึกว่าดึงไม่ได้ ก็จะมีตัวนี้ที่หลุดออกมาได้นะฮะ มันก็จะไม่ได้กินพื้นที่มากนะจริงๆอันนี้ก็น่าจะ ดึงออกได้เหมือนกัน ดึงออกได้ จะได้เสถียรเนี่ยเก็บอย่างนี้
แบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
ผมว่านะ
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
อันนี้ก็หาถุงใส่เอานะครับจะได้เก็บง่ายๆ ไม่งั้นถ้าแบบอันเนี้ย
สำหรับคนอย่างฉัน
หักแน่ๆถ้าเก็บเนี้ย
ไม่รวยพอใช่ไหม
เว้นแต่ไว้ตั้งโชว์นะฮะ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใคร
จะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะ
ต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร เจ็บกลับมาทุกที
ถ้าในการ์ตูนเนี้ยจะต้องนั่งกันได้หลายๆคนนะฮะ เอา Shizuka มา <laughs> ถ้าไม่น่าจะยืนอยู่บนนี้ได้เลยอ่ะ <laughs> ดูชิลเกิน ซูเนโอ <laughs> เฮ้ยเขาน่าจะทำใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะน่าจะให้มันแบบอย่างน้อยก็5คนอะไรเงี้ย
ใจกับเรื่องแบบนี้
โอ้ใจแอน
โสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ใจแอนจะอยู่กันยังไงเนี่ย
จะมีสักคนไหม
โอ้ย
ที่ยังไม่มีใคร
Shizuka ผมหลุด
เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ก็พอจะเต็มๆอยู่นะครับ <laughs>
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นแบบนี้
พอได้แบบแน่นๆ
ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ฮ่า